สำหรับคลิปนี้นะครับโอมี Civic เอฟ ซี นะครับ ปี หนึ่งแปด ปรับราคาขายพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีดำ สีบรอนซ์เงินนี่ครับคันข้างๆกัน จอดคู่กันเลยนะครับ ตัวรถนะฮะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวรถปี หนึ่งแปด จดทะเบียนก็จด หนึ่งแปด นะครับ แล้วก็พิเศษแถมด้วยนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่ง ซ่อมอู่นะ แล้วก็แถมค่าโอนให้ด้วยนะครับ แถมค่าจัดไฟแนนซ์ด้วย มีอยู่สองสีนะครับ ดำกับบรอนซ์เงิน สองคันนี้นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งคู่เลย ที่บอกแถมแถมเนี่ย ไม่ได้ไปบวกในดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยยังได้เหมือนเดิมอยู่นะฮะ ดอกเบี้ยนี่อยู่ที่เครดิต ผู้ซื้ออ่า ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับสำหรับโชว์รูมโอมนะฮะที่ให้ก็ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า หก ปี สามจุดแปดเก้า นะฮะ แล้วก็สูงสุด เจ็ด ปี สี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ ได้ดอกเบี้ยนี้นะครับ ถ้าลูกค้ามีเครดิต ที่แถมให้ก็คือแถมจริงๆนะฮะ ไม่ได้ไปบวกในดอกเบี้ยนะฮะ ไม่ได้บวกในยอดจัดด้วยนะครับ ขาย ห้าเจ็ดเก้า คือ ห้าเจ็ดเก้า นะครับสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วบอกไม่ครบอีก ภายใน รถสีดำภายในจะเป็นเบาะหนังสีเบจแบบนี้นะครับ จะบอกว่าตัวเบาะเดิมๆเขาจะเป็นเบาะผ้าทุกคันนะ ที่เห็นเป็นเบาะหนังเนี่ยเปลี่ยนเองนะครับ อาจจะเร็วนิดหนึ่งคลิปนี้มีสองคัน อ่ะ ฝั่งคนขับ กระจกให้ออโต้คู่หน้ามา พับปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ พุชสตาร์ท ทุกคันนะครับ ตัวเบาะปรับสูงต่ำได้ อ่ะผมสตาร์ทคันสีดำให้ดูก่อนดีกว่า นะครับ พุชสตาร์ท ฟังก์ชัน <coughs> ขอโทษครับ ฟังก์ชันก็จะมีวางสายรับสายที่ด้านซ้ายนะครับ cruise control ไม่มีนะสำหรับรุ่น E เลขไมล์คันนี้อยู่ที่แสนสามพันหกร้อยแปดสิบห้ากิโลนะครับ เลขไมล์แสนขึ้นนะครับ ขาย ห้าเจ็ดเก้า แอร์ออโต้นะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านทางมือถือได้นะ แต่ว่าไม่มีตัวกล้องนะฮะ แต่ว่าสามารถไปติด อันนี้ติดด้านนอกนะ ที่ศูนย์ไม่ทำให้นะครับ ติดตัวกล้องถอยเพิ่มได้นะครับ จากหน้าจอตัวนี้แหละ เนี่ย รุ่น E นะครับ บางคันก็จะ ทำมานะครับ อันนี้แต่ว่าสองคันนี้จะเป็นรถเช่าให้ทางผู้จัดการใช้นะเขาถึงเวลาเขาปลดออก รถก็จะเป็นตัวรถเดิมๆไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยนะครับ อันนี้เขาไม่ทำให้ ก็ไปทำเองนะครับ ใครที่ซื้อรุ่น E ไปนะทำได้นะ ผมบอกไว้ก่อนติดติดจอเพิ่มได้ ไปไปดูอีกคันนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยดู ด้านท้ายด้านหน้ากัน ถึงคันสีบรอนซ์เงินกันบ้างนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวยเหมือนกันนะครับ อันนี้ยางปี ยี่สิบ ก่อนหน้านี้จะมีสีขาวสีเทาด้วยแต่ว่า ขายหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะสีเทาจองไว้แล้ว สองคันนี้จอดอยู่ที่โชว์รูม Honda บางนานะครับ เข้ามาก็ติดต่อโอมได้เลยนะครับ น้ำมันรองรับถึง อี แปดสิบห้า นี่นะครับดูที่ฝาถังเห็นไหม อี ยี่สิบ ก็เติมได้นะครับ พวกสีรถนะฮะทางศูนย์ Honda เนี่ยเขาปรับสภาพไปแล้วทุกคันนะครับ เข้ามาก็จะไม่มีรอยน่าเกลียดแน่นอนนะครับ ลูกค้าถามทำสีมาไหมนะครับทำสีมาแล้วทุกคันนะรถที่ศูนย์ขาย ส่วนใหญ่ก็เป็นการเก็บรอยนะครับพวกนี้แต่ไม่มีอุบัติเหตุหนักมานะครับ ยางก็ยังใช้ได้อยู่นะครับปียี่สิบ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำ ออกรถ ศูนย์ ศูนย์บาทได้นะครับจัดนั้นผ่านเอาไปผ่อนได้เลยสองคันนี้นะครับ นะฮะเหมือนกันแหละนะครับกระจกออโต้คู่หน้าพับปรับไฟฟ้าครับเบาะปรับสูงต่ำได้ อ่ะผมพาไปดูเลขไมล์ อันนี้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่ร้อยหก กิโลนะครับ มีเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ มาก่อนก็ เลือกได้ก่อนนะครับ สำเนาอยู่ในนี้ นี่นะครับ ชื่อจะเป็นชื่อรถบริษัทผมเองนะครับอันนี้ Master Current เนี่ยครับ รถออก วันที่หกเดือนเจ็ดเอ้ยวันที่สิบหกเดือนเจ็ดปีสองพันสิบแปด มีสำเนาทะเบียนรถ รถปีหนึ่งแปดแท้ๆนะครับดูตรงนี้ กล้องไม่จับเลยสักครู่นะอ่ะนี่นะครับรถปีหนึ่งแปดจุดหนึ่งแปดนะครับ จดทะเบียนยี่สิบห้ากรกฎาคมหกหนึ่ง ไม่ใช่รถปีหนึ่งเจ็ดมาบอกปีหนึ่งแปดไม่ใช่นะครับปีหนึ่งแปดแท้ๆเลยนะครับ ผมพาชมห้องเครื่องทั้งสองคันนะครับห้องเครื่องนะครับล้างแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้สีบรอนซ์เงิน นี่ฮะเพจเลขตัวถังอยู่ครบนะครับ ไปเดี๋ยวดูอีกคันหนึ่ง สีดำ เหมือนกันนะครับฝาโปร่งหน้าเพจเลขตัวถังอยู่ครบ ย้ำอีกครั้งนะครับ Civic หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบแปด นะครับสีดำสีบรอนซ์เงินสองคันนี้นะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปรับราคาพิเศษสำหรับลูกค้า ซื้อแบบจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยแล้วก็แถมค่าโอนนะฮะฟรีดาวน์ได้อีกต่างหากนะฮะเรียกได้ว่า เข้ามาชมรถได้เลยนะจัดไฟแนนซ์ผ่านเอาไปผ่อนได้เลยนะครับสองคันนี้ เป็นรถมือสองที่จำหน่ายโดยศูนย์ Honda นะครับอยู่ สาขาบางนานะครับกิโลเมตรที่ สี่จุดห้า นะครับริมถนนบางนาตราดเนี่ยริมถนนใหญ่เลย ตรงข้ามกับตึกเนชั่นนะครับ เลยวัดศรีเอี่ยมมาหน่อยนึง อ่ะยังไงเข้ามาชมรถติดต่อโอมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับเดี๋ยวโอมพาชมรถนะครับ แล้วก็ นัดไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะฮะสำหรับรถมือสองสองคันนี้นะครับ ไว้คลิปหน้าครับมีรถอะไรเข้ามาใหม่เดี๋ยวโอมรีบลงรีวิวอีกเช่นเคยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ